กฤษนะทัวร์ยกล้อสัปดาห์นี้ไปส่งเสริมอาชีพเกษตรกรทำไม้ขุดล้อม สร้างงานสร้างรายได้ สร้างความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน ที่หมู่บ้านไม้ขุดล้อมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ในตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีครับ สวัสดีครับสองท่านครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ มาก่อนอื่นถามท่านประธานชมรมไม้ขุดล้อมตำบลชะอมกันเลยครับว่า ในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเนี่ยกระทบกับอาชีพไม้ขุดล้อมชาวบ้านที่นี่ไหมครับ
ก็คล้ายๆว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วก็ ของเราก็ จำหน่ายได้ยากหน่อย แต่มาพอหลังจากนั้นก็ประปรายไปเรื่อย จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยฮะ ตอนนี้ดี
อ๋อ อ๋อกลับฟื้นคืนมาแล้วนะ
ตอนนี้ดี ครับ ตอนนี้ดีมากครับ
อ่าอย่างเช่นที่เราอยู่นี่ก็สวนวันเพ็ญ
ครับ
นี่ของท่านเลขาชมรมนะ
ครับ
คุณสมศักดิ์เป็นไงฮะตอนนี้ธุรกิจการทำไม้ขุดล้อมของชาวบ้านที่ชะอมเนี่ยครับ
ก็ถือว่ายังเป็นเศรษฐกิจ ที่เข้มแข็งระดับชุมชนต้นๆของจังหวัดสระบุรีอยู่ ซึ่งรายได้ประชากร ต่อครอบครัวเนี่ยถือว่ามีรายได้สูงพอสมควร
แล้วไม้ขุดล้อมนี่ก็ทำมาสักกี่สิบปีแล้วกำนันครับ
โดยประมาณมันก็ยี่สิบกว่าปีฮะ
อ๋อที่ทำกันอย่างนี้นะเรียกว่าทั้งหมู่บ้านเลยไหมครับ
ครับ ตอนนี้ทั้งตำบลเลยพูดได้ว่าทั้งตำบล
อ๋อทั้งตำบลจากเดิมสมัยก่อนนี่ทำอะไรฮะ
ทำข้าวโพดไร่มัน สลบหมดเจ๊ง
อ๋อ <laughs> โอ้นี่แสดงว่าอาชีพนี้ มาถูกทางแล้วเลย
มาถูกทางครับ
นะครับ ไม้ขุดล้อมตอนนี้ไม่เฉพาะขายในประเทศเท่านั้นแล้ว
ครับ
ไปหลายประเทศทั่วโลกเลยเหรอครับคุณสมศักดิ์ครับ
ตอนนี้ส่งออกหลักๆก็คือแถวตะวันออกกลาง
เฮ้ยเขาเป็นทะเลทรายร้อนแล้งเป็นหลักปลูกไม้พวกนี้ได้เหรอครับ
ก็ ไม้เราบางชนิดบางประเภท สามารถทนอุณหภูมิห้าสิบองศาใน ทะเลทรายได้
โอเค โอ้ดูอย่างต้นข้างหลังครับใบร่วงมานี่ซ้อมก่อนใช่ไหมซ้อมก่อนไปทะเลทราย
ครับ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 ซ้อมไปก่อนครับ
<laughs> ให้กำลังมาซ้อมก่อนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
อ๋อแล้วฮะ
ครับ
แล้วไม้ประเภทไหนฮะที่ยอดนิยมของประเทศ เศรษฐีบ่อน้ำมันเนี่ยครับ
จุดที่บ่อน้ำมันตอนนี้ที่นำเข้าก็จะมี หางนกยุงตะแบกอินทนิน
อื
ตะเหลาสะเดา
ม สะเดาด้วย
สะเดาก็ทนแรงอยู่ได้นะครับ
โอ้งั้นเดี๋ยวนี้อนาคตอย่างนี้ไปเราไปกินน้ำพริกสะเดาที่
ครับครับครับ
ได้แล้วไม่ได้ไป แล้วฮะ
ครับมีหลายตัวครับจะเป็น
ก็เป็นธุรกิจที่ดีเลยใช่ไหม
ครับ
โอ
ตอนตอ้นนี้ก็มีบริษัทลูกของต่างประเทศก็มาเปิดอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยหลายเจ้า
โอ้เพื่อจะขนไม้ไปตามออเดอร์รวบรวมไป
เพื่อ รวบรวมรวบรวมผลผลิตจากชาวบ้าน เพื่อบรรจุภัณฑ์ลงตู้คอนเทนเนอร์ลงเรือไป
อ๋อ
ต่างประเทศครับ
อ๋อ เอ๊ะแล้วต้นไม้ใหญ่ๆเข้าไปยังไงอ่ะเขาอย่างเงี้ยอย่างต้นนี้โอ้โหนี่ต้นไทรฮะ
ไม้ใหญ่ๆก็จะส่งออกไม่เยอะเท่าไม้เล็ก ก็ต้นไหนขนาดของมันที่พอจะลงตู้ได้
อ๋อมันต้องลงตู้คอนเทนเนอร์ใช่ไหมถ้าใหญ่ไปก็อาจจะลงไม่ได้
ครับครับ ครับอาจจะลงได้แค่สองต้นต่อตู้สามต้นต่อตู้จะใช้ไม้ขนาดนั้นครับ
อ๋อ งั้นต้องเน้นไม้ขนาดเล็กไปกลางไม่ใหญ่มากที่จะไปต่างประเทศนะครับ
ครับครับครับ พวกนั้นจะใส่ได้ห้าร้อยถึงแปดร้อยต้นต่อตู้
อ๋อ อ๋อ หมู่บ้านไม้ขุดล้อมตำบลชะอมที่แก่งคอยสระบุรีเนี่ยจะมีงานประเพณีประจำปีเรื่องของการจัดแสดงไม้ขุดล้อมด้วยใช่ไหมครับประธานครับ
ใช่ฮะใช่ใช่
เมื่อไหร่ครับ
วันที่สองสาม
อ๋อ
กุมภาพันธ์นี้ครับเรียกชื่องานว่า งานวันมหัศจรรย์พันไม้ขุดล้อมตำบลชะอม
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณสองผู้นำชุมชนไม้ขุดล้อมตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับอย่าลืมนะครับ
ครับ
สองถึงสี่ กุมภาพันธ์นี้เผลอแป๊บเดียวหมดแล้วงานจบแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ครับ
ต้องรีบมา
ครับ
มาดูสิครับว่าแสนยานุภาพของพี่น้องเกษตรกรหมู่บ้านไม้ขุดล้อมที่ตำบลชะอมเนี่ยเขามีความเติบโตก้าวหน้าพัฒนา
ครับ
จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันนะครับวันนี้ขอบคุณสองท่านมากนะครับขอบคุณมากครับประธานครับขอบคุณมากครับเลขา
ครับครับครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณมาก
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ